สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไลฟ์อินอีสาน ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด็ดข่าวดัง เลขเด็ดเลขดัง หวยซองมาวิเคราะห์ให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงในวันนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟัง เป็นข่าวเลขเด็ดอีกแล้ว จากบ้านพ่อจ้ำ จากหัวข้อข่าวเฮลั่นบ้านพ่อจ้ำบวงสรวงพ่อปู่แม่ย่า คอหวยกวาดซื้อเลขเด็ดเกลี้ยงแผง จากข่าวนะครับ ที่บริเวณหน้าบ้านพ่อจ้ำ วัดศรีสว่างวงศ์ บ้านเลขที่ 102 หมู่ 5 ตำบลสุมเส้า อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี พ่อจ้ำได้ทำพิธีบวงสรวงรูปปั้นเหมือนพ่อศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมา ที่พ่อจ้ำมีความเชื่อและศรัทธา ซึ่งเป็นการบวงสรวงใหญ่ครั้งแรก มีชาวบ้านเดินทางมาจากหลากหลายหมู่บ้านและต่างจังหวัดที่ทราบข่าวก็มาร่วมงาน เผื่อว่าหลังจากบวงสรวงเสร็จแล้วพ่อจ้ำจะมีตัวเลขให้ไปเสี่ยงโชค เนื่องจากครั้งที่แล้วบวงสรวงตาชีปะขาวภายในวัดศรีสว่างวงศ์ทำเอาคอหวยได้เฮกัน ครั้งนี้จึงพากันมาติดตามบวงสรวงพ่อปู่แม่ย่าที่บ้านพ่อจ้ำ ถึงเวลาจะเข้าพิธีบวงสรวงพ่อจ้ำกำลังพูดคุยกับพี่น้องที่มาร่วมกัน พูดไม่ออกสะอึกเหมือนปู่มาเข้าทรงร่าง ต้องการสูบบุหรี่สูบทีละสองมวนสองครั้งติดกัน ปกติพ่อจ้ำเป็นคนไม่สูบบุหรี่ พอลุกขึ้นบอกลูกหลานที่เข้ามารอว่าตัวเลขว่าได้แน่ หลังจากนั้นพ่อจ้ำก็อาการปกติ ก็ทำพิธีบวงสรวงต่อไป จนเสร็จแล้วให้เวลาเกือบชั่วโมง หลังจากทำพิธีบวงสรวงก็ต่อด้วยการรำถวายของหมอลำชื่อดังที่เดินทางมาร่วมพิธีคือน้องใหม่เมืองชุมแพ เป็นผู้รำถวายพ่อปู่และย่า หลังจากนั้นพ่อจ้ำชูกระดาษสมุดขนาด A4 ขึ้นมาเขียนด้วยตัวเลขสีน้ำเงิน ทำเอาคนที่มาร่วมพิธีแห่ถ่ายรูป และเขียนตัวเลขใส่กระดาษที่เตรียมมา มีเลข 6 ตัวคือ 292106 พร้อมกับเลข 3 ตัวมี 157 751 ส่วน 2 ตัวมี 67 57 และก็ 40 ทำเอาคอหวยซื้อจนเกลี้ยงภายในพริบตา อ่ะ อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟัง หากพี่น้องท่านใดชอบการรายงานข่าวสไตล์บ่าวป้อมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไป ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไป สวัสดีครับ